นางสาวณัฐกฤตาพ่วงตรง สจ.ปูน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เขต 2 อำเภอสันกำแพง ได้รับการประสานจากเทศบาลตำบลบวกค้าง ถึงความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ตำบลบวกค้าง หมู่ที่ 2 ว่าถนนที่ใช้สัญจรมีสภาพชำรุด อาจทำให้เกิดอันตรายกับประชาชนที่ใช้รถใช้ถนน นายพิชัยเลิศพงศ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้อนุมัติงบประมาณในการปรับปรุงผิวจราจรด้วยแอสฟัลต์คอนกรีตในพื้นที่บ้านบวกค้าง หมู่ที่ 2 ตำบลบวกค้าง อำเภอสันกำแพง เชื่อมต่อบ้านแสนตอ หมู่ที่ 10 ตำบลห้วยยาบ อำเภอบ้านธิ เพื่อความปลอดภัยในการใช้ถนนในพื้นที่ดังกล่าวให้กับประชาชน และการลงพื้นที่ทำงานครั้งนี้ นางสาวณัฐกฤตาพ่วงตรง สจ.ปูน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เขต 2 อำเภอสันกำแพง ได้ลงพื้นที่ติดตามการทำงานด้วย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพทุกท่านครับกับผมสมศิษย์คำยอนนายกเทศมนตรีตำบลบวกก้าง ในนามของพี่น้องตำบลบวกก้าง 3,927 ครัวเรือน 8,678 คน ต้องขอขอบพระคุณ ท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรสจ.ณัฐกฤตาพ่วงตรงหรือสจ.ปูน ที่ได้ช่วยเหลือ สนับสนุน ส่งเสริมในการแก้ไขปัญหาทุกอย่างในตำบลบวกก้างบ่ว่าเรื่องถนนหนทาง ตลอดถึงไหลตั้งทั้งหลายที่มีปัญหาในตำบลบวกก้าง และส่งเสริม สนับสนุนประเพณีอันดีงามสืบหีดสารห้อย วิถีตายองตลอดถึงช่วยในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิต ทุกกลุ่มทุกองค์กรในตำบลบวกก้าง ในนามของเทศบาลตำบลบวกก้าง ซึ่งประกอบไปด้วยพี่น้องในตำบลบวกก้าง ฝ่ายบริหารฝ่ายสมาชิกสภาตลอดถึงข้าราชการเจ้าหน้าที่สำนักงานเทศบาลตำบลบวกก้างต้องขอขอบพระคุณท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศร และสจ.ณัฐกฤตาพ่วงตรงที่ได้อนุเคราะห์เมตตาหื้อพี่น้องในตำบลบวกก้างกับผมเองในนามของพี่น้องตำบลบวกก้างต้องขอขอบพระคุณท่านมาณโอกาสนี้โดยขอขอบพระคุณครับ
เมื่อได้รับเรื่องร้องเรียนจากทางเทศบาลตำบลบวกค้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่เกี่ยวกับผิวการจราจรที่มีความชำรุดเสียหายของบ้านบวกค้างหมู่ 2 ตำบลบวกค้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ทางท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้นำเครื่องจักรขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ มาซ่อมแซมผิวถนน การจราจรแบบ overlay asphalt concrete นะคะ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนที่ต้องใช้เส้นทางสัญจรไปมาผ่านถนนเส้นนี้นะคะ ดิฉันนางสาวณัฐกฤตาพ่วงตรงนะคะ หรือสจ.ปูนต้องขออนุญาตเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน ในพื้นที่ของตำบลบวกค้างอำเภอสันกำแพงนะคะกราบขอบพระคุณท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรเป็นอย่างสูง ที่ได้เล็งเห็นถึงความปลอดภัยและความต้องการของพี่น้องประชาชน และได้ส่งเครื่องจักรขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ มาดำเนินการซ่อมแซมผิวถนนให้ในครั้งนี้ ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ